ไอ้ทั้งหมดธนกิจนะครับผม นี้เราไม่ได้มา อัดเกมอะไรทั้งสิ้นนะครับผม วันนี้ผมจะมาประกาศเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่หรอก เพราะว่า ติดสอบแบบสอบเข้ามหาลัยคือผมม.6 แล้วไง แล้วก็เสียงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้หวัดลงคอนะ เนี่ยเสียงผมก็จะแปลกๆหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมรอไมค์ที่สั่งมาอยู่นะ ไมค์ใหม่แบบ เสียงผมอาจจะ ดีกว่านี้ ได้ เพราะว่า เสียงของหูฟังเนี่ย มันไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะ คือกว่าจะได้เสียงเนี้ยคือแบบต้องไปปรับแบบสุดยอดมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลย สั่งไมค์มาใหม่นะ แต่ก็ต้องรอก่อน รอเสียงผมหายแล้วก็รอไมค์มาด้วย แค่นี้ก็เต็มกลืนละ โอเค จ้ามาตาเน่บ๊ายบาย อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ